สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนนท์นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแข่งกินมาม่าด้วยกันห่างหายจากการแข่งไปนานนะครับผม
นานเป็นเดือนเลย
วันนี้ต้อง up level สักหน่อยนะครับผม
เอาตังค์มาล่ออีก
วันนี้เอาตังค์มาล่อน้องครับผมถ้าชนะผมได้นะเดี๋ยวให้
ไม่คือผมได้อยู่แล้วแหละ
ตอนนี้ผมสายแข่งแล้วทุกคนผมกินเผ็ดแบบกินจุกินเผ็ดเก่งมากแล้วนะครับผม
ทำไม อุ้ยเด็ก ไม่เท่าผมหรอกผมเร็วกว่าใช้มือได้ไหม
เฮ้ย พร้อมยังพร้อมยัง
เอาดิ
ใจเย็นดิใจเย็นดิ <laughs> ตั้งสติก่อนดิมาครับทุกคนรักใครเชียร์ใครนะครับผมแต่รักผมมากกว่าก็ดีนะฮะ
<laughs> เอาไม่ผมดีกว่า
<laughs> อย่ารักเด็กกระโปรงเลยทุกคน
โอ้ยเด็กกระโปรงเด็กกระโปรงว่าซ่าน
<laughs> อย่ารักเด็กกระโปรงเลย
เด็กก็มีหัวใจนะพี่เกม
เฮ้ยบาดใจ
เสียบ
รักคนแก่ก็มันอ่ะ
ไม่เหนียวเหนียวเหนียว
ยิ่งมัน มาพร้อมครับผมไม่พูดมากนะครับผมมาเริ่ม
หนึ่งสอง พร้อมไป
ความเผ็ด
คำแรกมาเลยอ่ะ
คำแรกก็เผ็ดก็เด็ดนะครับผม
เจียน
ไม่มีน้ำให้ด้วย มาม่าก็ติดด้วยทุกคน
แกน
<laughs>
มันโอ้โห
เอาแล้ว ไม่ได้ครับผมจะเกือบไม่ได้ครับ
พูดดีหน่อยก็ได้พี่เกม อุ้ย
นี่แหละ
โอ้ยหงุดหงิด
<laughs> ไหนพูดดีอ่ะ
ไม่ได้ดั่งใจซะเลย
<laughs> เอาพูดดีหน่อยดิ
จากมัน
ยังไงผมก็ชนะอยู่แล้วทุกคน ผมจะไม่เสียตังค์1,000
โอ้จะจุกตายให้มันเหนียวมากเลยอ่ะ
บอกซื้อน้ำโค้กมาไม่ซื้อ เผ็ด แล้วมันก็หิวน้ำด้วยทุกคน
ไอตัวเผ็ดเนี่ยมันก็เลยติดคอ
ติดคอ <laughs> เก็บด้วย
อ้าวเก็บทำไม
ก็ยังไงพี่ก็ชนะครับผมเงา
อ้าว ถ้าขิงเยอะจังเลยอ่ะ ถ้าใครใจนะ เนี่ยเขาเรียกว่าเคี้ยวแบบไม่หายใจอ่ะ อืม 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 อืม
เขาสามพระองค์เลยทุกคน3 นิ้วเลยอ่ะ
ไม่มีความเป็นผู้ดีแล้วตอนนี้
เดี๋ยวพูดดีเลยอยู่บ้านนอกอ่ะ
อะไรมากเนาะตามป่าตามเขาเนาะ
มือนี่ก็ผู้ดีสุดแล้ว
มาม่าเกาหลีมาจากเกาหลีเลยนะแต่มีภาษาไทยอ่ะสุดยอดปะล่ะ
ใช้มืออ่ะ
ข้างล่างโคตรร้อน
ดูมันแห้งอ่ะ พริกไม่ติดไอ้ จานเลยอ่ะ
ข้างล่างร้อนจริง
เฮ้ย เฮ้ย รอก่อนรอก่อน
อ่ะ
มิกมา
ไหนไหน
มิกมา
เฮ้ยเกินโอ้โหพี่เกมอ่ะ อย่า
มิกมา
พี่เกมอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไร
อย่างเยอะเลย
อะไรอย่างเยอะ อะไรอย่างเยอะอ่ะ
ตื่นไม่ลงอ่ะ
เผ็ด
5 นิ้วเลยมาหมั่นไส้อ่ะ ทรมานตอนนี้ หายใจไม่ออก
นู่นน่ะน้ำก๊อก
ยูทูบเบอร์กินน้ำก๊อก
โอ้โหทุกคน
มันหมูอ่ะ
เบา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  เบามิกมามิกมา
มา
เบา
พี่มิกไม่อยู่
ใจเย็นใจเย็นจะแก้น เบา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 
อ้าว ไหนบอกกินเยอะ
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
อะไรอ่ะ โอ้ย
อะไรอ่ะ
ขนาดเมื่อกี้พี่เกมจับยัดให้ผมนะ ต้องมีบทลงโทษแล้วสมั้งอย่างเงี้ย
ของผมเยอะกว่าทุกคน
ฮะ
ของผมเยอะกว่าไง
ไม่เกี่ยว
เกี่ยว
แล้วไอ้ยังแบ่งมาให้นนท์ด้วยนะ
ของพี่เยอะกว่า สองปั้นอ่ะให้แบ่งไปปั้นเดียวเอง
ไม่เกี่ยวอ่ะปั้นหนึ่งเบอร์เริ่มเติมเลยเมื่อกี้เนี่ย
อันนี้ก็เหลือหนึ่งปั้นก็เสมอกันอ่ะ
โอ้ยพูดมาได้เนาะเสมอ เมื่อกี้อุตส่าห์ออมมือให้อุตส่าห์กินช้าถ้าเป็นเส้นนิ่มๆอย่างเงี้ยผมไม่ต้องเคี้ยวก็ได้
ก็ วันนี้ ไหน
เอาใส่ปากกลืนได้เลย
ไหนเนี่ย
อุตส่าห์เคี้ยวไง รอพี่เกมไง
เหรอ โหเก่งที่เป่ง
เป็นไง เขาเรียกว่า นักแข่งระดับประเทศ
โอ้โห
นะ ได้ด้วย ให้จริง
เฮ้ย
เอามือมา
เฮ้ยเฮ้ย
เอามา
เฮ้ย โอ้โห อะไรวะ
ได้ตังค์กินขนมแล้ว1,000
อะไรวะ ผมแพ้แล้ววันนี้
กากไงพี่เกมกาก
โอ้โหกากเลยใช้คำแรงมากนะทุกคนคำว่ากากเนี่ย
ไม่แรงก็พี่เกมกินช้าเองอ่ะ
แรงมั้ย ช้าไหนก็ใส่เต็มพิกัดแล้วอะ
มันอยู่ที่สเต็ปการแบบขย้อนลงไป
จากงูเหลือมใช่ไหม
ใช่ไม่เห็นผมกินอ่ะเมื่อกี้เนี่ยเวลาผมยัดใส่ปากผมเนี่ยทำเงี้ย
กึ๊บกึ๊บกึ๊บเลย ชนะแล้วพูดได้เยอะนะครับผมชนะแล้วอะ
อ่ะก็มันเป็นเทคนิค
เทคนิคคือยังไง
ขย้อนลงไปไงแบบ เงี้ย อย่างเงี้ย
ไม่ต้องเคี้ยว
คือมันไม่ต้องเคี้ยวอย่างนั้นอ่ะเหมือนงูอ่ะเคยเห็นงูอ้าปากไหม
โอ้โห
ลงไปเงี้ย
แล้ววัน หลังนะทุกคนจะเห็นคนตายคา
ทำไม
ตาถ้วย
โอ้แต่มันอันตรายถ้าทำอย่างเงี้ยต้องมีน้ำ
เพราะว่าติดคอตายนะทุกคน
มันต้องมีน้ำถ้าทำอย่างเงี้ยแต่ผมแบบชำนาญแล้วไง
ใช่นะฮะ ให้ชำนาญ
เฟี้ยว
ในการกินเส้น
ชำนาญใช่
เก่งทุกอย่างแล้วตอนนี้
เก่งสุดยอด
เก่งทุกอย่าง
โหด
โหดทุกอย่าง
โหด
แก่แล้ว
ฮะ
แก่ขึ้นมาอีกปีแล้วเนาะ
แก่ขึ้นมาอีกปีนึงยังไม่เรียกว่าแก่สิหนุ่มขึ้นมาอีกปี
ใหญ่ อ๋อใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง
ใหญ่ขึ้นมาเนย เฮ้ยอะไรใหญ่
ตัวใหญ่ขึ้นมาไงร่างกายสมองใหญ่ขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่ตัว ใช่รอ
ไปดีกว่าทุกคนพูดแล้ว เอาดีเข้าตัวหมดเลยทุกคน
เอ้าก็ใครก็ต้องชมตัวเองใครมันจะเป็นอันนี้ตัวเองอ่ะ
อ๋ อโอเคนะผมด้วยความมั่นใจตัวเองเนาะ
มั่นใจมั่นใจ
โอเคครับผมวันนี้ก็แพ้เหมือนเดิมครับเดี๋ยววันข้างหน้าผมต้องชนะให้ได้ทุกคน
ถ้าพี่มิกมานะพี่เกมก็ได้ที่3อ่ะ
เดี๋ยวจะได้ที่สองก็ได้
เอ้ย
เพราะไม่กินเผ็ดไม่ค่อยได้
เออเนาะพี่มิกแพ้เผ็ดเนาะ
ใช่ เดี๋ยวตอนเย็นน่าจะมานะครับผมเดี๋ยวตอนเย็นจุตับ
ตอนเย็นมา อย่าอ้วก
โอเค
โอเค
ตอนนี้นะครับก็ลาทุกคนไปก่อนนะฮะ วันนี้ก็มาเล่นในสนุกสนุกนิดนึงนะครับผมตอนเที่ยงๆนะครับ วันนี้ก็เหงาๆนะฮะ ก็เลยมาแข่งกับน้องแล้วก็ นี่
ก็จะแพ้ตามเคยอ่ะ
ก็เสียไปตามเคยนะครับผมโอเคครับ
ก็แพ้ตามเคยอ่ะ
พบกันตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ตอนเที่ยงนี้ก็ลาทุกคนไปก่อน
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไม่แน่ถ้าเป็นของหวานพี่เกมอาจจะชนะก็ได้
ถูกต้อง
เพราะผมแพ้ของหวานมันเลี่ยน
โอ้ชนะอยู่แล้วผมอะ
<laughs>